สวัสดีค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเทรุ่นนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ One Piece ว้าว ตัวนี้เสือแซ่บมาก รุ่นนี้มีงานของเด็กปนมาด้วยนะคะ คละมาด้วยค่ะ ซื้อหนึ่งกระสอบก็จะได้ทั้งของเด็กแล้วก็ของ ผู้ใหญ่นะคะ ยิ่งอากาศแบบนี้ด้วยเนาะใส่ไปเล่นน้ำกับลูกๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปถึงทะเลเลยค่ะ ไปเล่นตามสระที่เขาเปิดให้เราไปเล่นน้ำกันนะคะ มีทั้งแบบพิมพ์ลายแล้วก็แบบเรียบนะคะ มีทั้งแบบเซ็กซี่แล้วก็ แบบไม่เซ็กซี่นะคะ มีทั้งของสาวน้อยสาวใหญ่นี่เลยค่ะ เป็นชุดว่ายน้ำวันพีชนะคะ รุ่นนี้เป็นงานแพ็ค 40 กิโลนะคะ เป็นงานป้ายมัทฉะนี่ค่ะ นี่เลยของเด็กน้อยก็จะสวยๆเป็นพิเศษหน่อยนะคะฟรุ้งฟริ้งเลย วันพีชก็จะมีทั้งแบบ มีกระโปรงอย่างนี้มาด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่ยังเขินๆนี่ค่ะ ก็ใส่เป็นแนวกระโปรงก็ได้เนาะนี่ค่ะ เป็นงานคลาสไซส์เลยนะคะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกันค่ะ ถึงจะเป็นสีแรกสีเรียบแต่ว่ามันก็แซบนะคะ ยิ่งตัวสีขี้มานี่เนาะ นี่ค่ะ มีสีสันสวยงามเลย เดี๋ยวพี่ลองรื้อแล้วก็รื้อก่อนก็ได้ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยดึงให้ดูเป็นตัวอีกรอบนึงเนาะนี่ค่ะ งานคลาสสีเลยนะคะ มีทั้งสีสันแล้วก็แบบแนวสีโทนเข้มๆสีดำเนาะ รวมๆกันเลยนี่ค่ะ โอเค <laughs> อันนั้นเป็นเกาะอกสุก ช่วยน้ำเกาะอกนะคะ ตัวนี้ก็สวย นี่ค่ะเป็นแนวเกาะอกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นงาน US นะคะ แพ็ค 40 กิโลงานป้ายมัทฉะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ